สวัสดีนักลงทุนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็น รายการต่อไปนี้เป็นเพียงแค่การรายงานข่าวสารไม่มีจุดประสงค์หลักในการชี้นำชักชวนหรือระดมทุนแต่อย่างใดการเลือกใช้โบรกเกอร์ใดๆจะเป็นไปตามความต้องการของนักลงทุนกระผมเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการเลือกใช้บริการนักลงทุนควรศึกษารายละเอียดและความเสี่ยงก่อนทำลงทุนในทุกครั้ง สนับสนุนโดย FX Pro เทรดกับ Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งได้แล้วในวันนี้ FX Pro เทรดกับ Pro Forex for you ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวในวันนี้เราพานักลงทุนมาดูข่าวที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินปอนด์กันก่อนเลยนะครับเผื่อใครที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับข่าวดังกล่าว นายกรัฐมนตรีอังกฤษปลดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเซ่นแผนกระตุ้นเศรษฐกิจทำตลาดการเงินปั่นป่วนนายกวาซีกวาเทงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหราชอาณาจักรถูกปลดจากตำแหน่งเมื่อ 14 ตุลาคมหลังบินด่วนกลับจากการประชุม IMF ในสหรัฐก่อนกำหนดเพื่อพบกับนายกรัฐมนตรีริชทรัสที่ทำเนียบหมายเลข 10 ในกรุงลอนดอนนายกัวเจงอยู่ตำแหน่งได้เพียงแค่1เดือนเท่านั้นและก็เพิ่งจะแถลงแผนกระตุ้นเศรษฐกิจลดภาษีมูลค่า 4.5 หมื่นล้านปอนด์ต่อสภาผู้แทนราษฎรเมื่อ 23 กันยายนแต่แผนการดังกล่าวไม่มีรายละเอียดว่าจะนำเงินมาจากไหนเพื่อใช้ในแผนการทำให้ค่าเงินปอนด์มีความผันผวนร่วงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ก่อนดีดตัวขึ้นในอัตราดอกเบี้ยนะครับนักลงทุนครับที่ทำให้สินเชื่อต่างๆเนี่ยพุ่งพรวดราคาพันธบัตรรัฐบาลทรุดหนักจนธนาคารกลางต้องเข้ามาแทรกแซง แม้ว่าแผนลดภาษีจะสร้างความปั่นป่วนในตลาดการเงินแต่นายกัวเต็งก็ยังยืนยันว่าจะไม่ปรับแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้ที่มีอีกชื่อว่างบประมาณแผ่นดินฉบับย่อหรือว่า mini budget แล้วก็1วันก่อนหน้านี้อันนี้เป็นข่าวของสัปดาห์ที่แล้วนะครับแหล่งข่าวในทำเนียบนายกก็บอกกับ BBC ว่านางทรัสซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเห็นว่ารัฐมนตรีคลังเนี่ยทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก หลังข่าวดังกล่าวนะครับได้มีการเปิดเผยออกมาทางสื่อของอังกฤษนายกวาเจงก็ได้มีการทวีตจดหมายการลาออกครับนายกวาเจงอยู่ตำแหน่งได้เพียงแค่31วันเท่านั้นนับว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดเป็นอันดับที่2รองจากเอียนแมคลอยที่หัวใจวายเสียชีวิตหลังรับตำแหน่งเพียงแค่30วันเมื่อปี 1970 นับตั้งแต่ปี 2019 ที่พรรคคอนเซอร์เวทีฟขึ้นบริหารประเทศสหราชอาณาจักรมีรัฐมนตรีคลังมาแล้ว 4 คนในจำนวนนี้มีนายนาดีมซาฮาวีที่ดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ด้วยเวลาเพียงแค่ 63 วันและนายซาจิดจาวิดที่ดำรงตำแหน่งสั้นที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ด้วยเวลา 204 วัน แผนการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกวิจารณ์ก็มีรายละเอียดดังนี้ครับนายกวาเจงเนี่ยตั้งใจที่จะให้การลดภาษีมูลค่าหลายหมื่นล้านปอนด์นี้เข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะที่เงินเฟ้ออยู่ที่เลข 2 ผู้คนเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่พรรคฝ่ายค้านบอกว่าแผนนี้มีเพื่อช่วยคนรวยมากกว่าคนจน จะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น ส่วนนักลงทุนในตลาดการเงินก็ไม่เชื่อมั่นในแผนการดังกล่าว ลดภาษีหลายชนิด และจะเอาเงินจากไหนมาชดเชย กลัวว่ารัฐเนี่ยจะมีหนี้เพิ่มมากมายจากการกู้ในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้น ค่าเงินปอนด์ก็ตกไปกว่า 3% เมื่อเทียบกับดอลลาร์เมื่อ 23 กันยายนที่ผ่านมา วันที่เขาเผยแผนนี้ต่อสภาทำสถิติต่ำสุดในรอบ 37 ปีเลยทีเดียว ในการแถลงการคราวนั้นรัฐมนตรีคลังที่อพยพจากกาหน้าตั้งแต่เด็กผู้ที่มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมและก็มีประวัติการศึกษาที่ดีเยี่ยมทั้งมัธยมโรงเรียนอีตันปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและก็ปริญญาเอกด้านประวัติศาสตร์เศรษฐกิจที่เคมบริดจ์ก็เชื่อมั่นว่าแผนลดภาษีครั้งนี้จะทำให้เศรษฐกิจของอังกฤษแข่งขันกับชาติยุโรปอื่นๆได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าเสียงวิจารณ์ต่อแผนดังกล่าวจากฝ่ายค้านสมาชิกพรรคคอนเซอร์เวทีฟตลาดการเงินนั้นดังขึ้นเรื่อยๆต้องการทบทวนแผนนี้แต่นางทรัสก็แถลงปกป้องแผนและก็ยืนยันข้างนายควาเจงตลอดสสของพรรคคอนเซอร์เวทีฟคนหนึ่งบอกกับ BBC ว่าสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยเหมือนกับถูกลุกคาดและพวกเขาได้กำลังตกอยู่ในหายนะนี่คือข่าวที่มีการรายงานเข้ามาครับขอบพระคุณครับ